ขนมเปี๊ยะที่ด้านในมีไส้นมตุ้มๆซ่อนอยู่แบบนี้ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำแป้งข้าวโพดมา 12 กรัม หรือ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วใส่นมข้นจืดลงไป 2 ช้อนโต๊ะ คนจนแป้งข้าวโพดละลายหมดแล้วพักไว้ก่อน นำนมข้นจืดมา 170 ml เทลงไปในหม้อ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ตามด้วยไข่แดง 2 ฟอง ป้าใช้ไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์ 2 เบอร์อื่นก็ใช้ได้ค่ะ น้ำตาลทราย 36 กรัม หรือ 3 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วนำขึ้นตั้งไฟอ่อนคนจนส่วนผสมเริ่มเดือด เมื่อส่วนผสมเริ่มเดือดแบบนี้ปิดเตาทันที นำแป้งข้าวโพดผสมนมข้นจืดมาคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นค่อยๆเทลงไปในหม้อ คนตลอดเวลาในระหว่างที่เท คนไปเรื่อยๆ เมื่อส่วนผสมดูข้นหนืดแบบนี้แล้ว ปิดเตาทันที ใส่เนยจืดลงไป 1 ช้อนโต๊ะหรือ 15 กรัม แล้วก็กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา จากนั้นคนผสมให้เข้ากัน กรองผ่านกระชอน ใครไม่ซีเรียสไม่กรองก็ได้นะคะ บีส่วนผสมลงไปให้หมด แวะเวียนมาคนส่วนผสมที่ได้เป็นระยะระยะจนกระทั่งส่วนผสมเย็นสนิท เมื่อส่วนผสมของไส้เย็นสนิทแล้วนำมาเทลงพิมพ์เลยค่ะ ในคลิปป้าใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนขนาด 5 เซนนะ ใช้พิมพ์ทรงไหนก็ได้แต่ถ้าเป็นทรงกลมๆหน่อยก็จะสวยดี ไส้ 1 พิมพ์จะใส่อยู่ที่ประมาณ 31 กรัมจ้า เกลี่ยให้เรียบซะหน่อยจากนั้นนำไปแช่ช่องฟรีซเป็นเวลา 3 ชั่วโมงหรือจนกระทั่งเซ็ตตัวแข็ง ระหว่างนี้มาทำแป้งชั้นนอกกัน นำแป้งสาลีอเนกประสงค์ยี่ห้ออะไรก็ได้มา 130 กรัม หรือ 1 ถ้วยตวง น้ำตาลทราย 18 กรัม หรือ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง คนส่วนผสมให้พอเข้ากัน น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ ในคลิปใช้น้ำมันมะพร้าว แต่น้ำมันพืชตัวอื่นก็ใช้ได้นะคะ แต่ถ้าจะใช้น้ำมันปาล์มเตือนไว้นิดนึง ขนมจะสีเข้ม แล้วก็ก้นขนมจะออกมาเยิ้มน้ำมันมากกว่าใช้น้ำมันตัวอื่นๆ น้ำเย็นจัด 50 ml เติมแค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้านวดแป้งแล้วแป้งแห้งเกินไป ค่อยเติมน้ำเย็นเพิ่มทีหลังได้ แต่เติมทีละนิดนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใช้มือขยำขยำให้ผงแป้งที่อยู่ด้านล่างมารวมตัวเป็นก้อน เมื่อเป็นก้อนแบบนี้แล้ว วางบนพื้นสะอาดๆ แล้วนวดเป็นเวลา 5 นาที ใครมีเครื่องนวดสามารถใช้เครื่องนวดได้นะคะ 5 นาทีผ่านไปแป้งที่นวดได้จะมีลักษณะแบบนี้ หาอะไรคลุมแป้งแล้วพักแป้งทิ้งไว้เป็นเวลาอย่างน้อย 30 นาที การทำแป้งชั้นใน นำแป้งสาลีอเนกประสงค์ยี่ห้ออะไรก็ได้มา 65 กรัม หรือครึ่งถ้วยตวง น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ ป้าใช้น้ำมันมะพร้าวเหมือนเดิม คนให้เข้ากันแล้วใช้มือช่วยนวดจนเป็นก้อนแบบนี้ หาอะไรคลุมแป้งแล้วพักไว้ 30 นาที ตอนนี้แป้งชั้นนอกพักไว้ 30 นาทีเรียบร้อยแล้วค่ะ แป้งจะดูนุ่มนิ่มขึ้นแบบนี้นะจ๊ะ ตัดแป้งแบ่งออกเป็นทั้งหมด 8 ชิ้น แต่ละชิ้นจะหนักประมาณ 28-29 กรัม ในระหว่างที่ทำคลุมแป้งไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งแห้ง หยิบออกมาเฉพาะก้อนที่จะใช้ นำแป้งแต่ละก้อนมาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆ คลึงแล้วก็คลุมไว้เหมือนเดิมนะคะ ทำจนครบทั้ง 8 ชิ้น นำแป้งชั้นในที่พักไว้เรียบร้อยแล้วมา ตัดแบ่งแป้งเป็น 8 ชิ้น แต่ละชิ้นจะหนักประมาณ 10-11 กรัม คลึงแป้งเป็นก้อนกลมๆ แล้ววางเรียงไว้ นำแป้งชั้นนอกที่ปั้นไว้มาแผ่ออก หงายด้านที่ไม่สวยขึ้นนะคะ ดึงแป้งให้กว้างพอที่จะวางแป้งชั้นในลงไปห่อได้ วางแป้งชั้นในลงไป ห่อให้เรียบร้อยอย่าให้แป้งชั้นในโผล่ออกมา คลึงให้กลม หาอะไรคลุมแป้ง ทำจนครบทั้ง 8 ชิ้น จากนั้นพักทิ้งไว้เป็นเวลา 30 นาที หลังพักแป้ง หงายแป้งด้านที่ไม่สวยขึ้น วางลงไป แล้วรีด รีดให้กว้างพอที่จะวางไส้ลงไปได้ ไม่ต้องกว้างมากเกินไปนะคะ นำไส้ขนมที่แช่ฟรีซไว้จนเซ็ตตัวแข็งแล้วออกมา แกะออกจากพิมพ์ ค่อยๆทยอยเอาออกมาก็ได้นะคะ เอามาตั้งเรียงไว้กลัวจะละลายหมดซะก่อน วางไส้ขนมลงไปบนแป้ง ห่อให้มิดชิด อย่าให้ไส้โผล่ออกมาใช้ฝ่ามือช่วยคลึงจัดแต่งทรง ส่วนตัวป้าว่าถ้วยฟอยล์ 3226 วางขนมลงไปกำลังสวย แต่ถ้าหาไม่ได้ 3319 ก็พอกล้อมแกล้มได้อยู่ค่ะ ถัดมามาเตรียมไข่สำหรับทาหน้าขนมกัน ใช้น้ำ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ไข่แดง 1 ฟอง จากนั้นตีให้เข้ากัน ใช้น้ำให้ลดลงได้นะ ถ้าเกิดว่าอยากได้หน้าขนมที่เงาขึ้น แต่ป้าใช้น้ำค่อนข้างเยอะเพราะว่าไม่อยากให้สีของไข่ชัดเจนมาก เนื่องจากว่าเดี๋ยวป้าจะนำส่วนผสมของไข่ไก่ที่เตรียมไว้เนี่ย แบ่งมาผสมสีต่างๆตามชอบ ใครจะไม่ผสมสีก็ให้ใช้น้ำแค่1ช้อนชาครึ่งก็พอผสมกับไข่แดง หน้าขนมจะเงาขึ้นเลยค่ะ ถ้าใครจะผสมสีผสมอาหาร ก็หยดสีผสมอาหารที่ชอบลงไปแล้วคนให้เข้ากัน พักไว้ก่อนนะ ตอนนี้ไปอบขนมกันก่อนค่ะ เริ่มที่การอบด้วยเตาอบ วอร์มเตาอบให้เรียบร้อย อบขนมด้วยไฟบนล่างที่ 170 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 10 นาที จากนั้นนำขนมออกมาทาไข่ที่เตรียมไว้ ทาซ้ำสัก 2-3 รอบ จากนั้นนำกลับเข้าไปอบด้วยไฟ 170 องศาเซลเซียสเหมือนเดิม อบอีก 5 นาทีหรือจนกระทั่งหน้าแห้ง หมายถึงหน้าขนมแห้งนะคะ ไม่ใช่หน้าคนทำแห้ง การอบด้วยหม้ออบลมร้อนและหม้อทอดไร้น้ำมันใช้วิธีเดียวกันเลยนะคะ คือวอร์มหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมันให้เรียบร้อย อบขนมที่ 150 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 10 นาที นำขนมออกมาทาไข่ด้านบน แล้วอบต่ออีก 5 นาทีหรือจนกระทั่งหน้าแห้ง หม้อทอดไร้น้ำมันทำเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะ ไม่พูดซ้ำแล้วเนาะ เหมือนหม้ออบลมร้อนเลย การอบด้วยเตาแก๊ส นำหม้อหรือกระทะก้นหนามาวางตะแกรงเหล็กลงไป ไม่ต้องใส่น้ำ ไม่ต้องใส่อะไรลงไปทั้งนั้นนะคะ จากนั้นปิดฝา ใช้ไฟแรงสุดเป็นเวลา 1 นาที เมื่อครบเวลาเปิดฝารีบนำขนมวางลงไปอบ อบขนมด้วยไฟอ่อนเป็นเวลา 10 นาที แล้วนำขนมออกมาทาไข่ จากนั้นนำกลับเข้าไปอบซ้ำด้วยไฟอ่อนอีก 3-5 นาที หรือจนกระทั่งขนมสุก ชิ้นนี้ตัวไข่ป้าผสมสีขาวก็สวยไปอีกแบบนะเนี่ย คำเตือนถ้าใครทาไข่ที่หน้าขนมเยอะ จนตัวไข่เนี่ยไหลลงมาที่ขอบด้านข้างของฟอยล์เยอะเกินไปบอกเลยนะคะ ขนมจะแกะออกจากฟอยล์ยาก มันจะติดฟอยล์ดังนั้นทาแต่พอดีเด้อ ชิ้นนี้อบด้วยเตาแก๊สมาก็โอเคอยู่นะคะ สวยงามอยู่ปรบมือ เผื่อมีคนสงสัยขนมที่ป้าใช้ตอนต้นคลิปที่เห็นเป็นรูปหัวใจป้าใช้ปากกาสำหรับอาหารแบบนี้วาดนะ ตัวนี้ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ใหญ่ๆจะมีขายหรือว่าสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ค่ะ ถัดมาค่ะต่อที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบแป้งชั้นนอก 6 บาท 46 สตางค์ต่อสูตร ต้นทุนวัตถุดิบแป้งชั้นใน 3 บาท 76 สตางค์ต่อสูตร ต้นทุนวัตถุดิบไส้ 23 บาท 58 สตางค์ต่อสูตร ต้นทุนวัตถุดิบไข่ที่ใช้ทาหน้าขนม คิดจากไข่เต็มฟองเลยนะคะ ต้นทุนจะอยู่ที่ 6 บาท 50 สตางค์ต่อสูตร เอาต้นทุนในส่วนของแป้ง ไส้ แล้วก็ไข่ที่ใช้ทาหน้าขนมมารวมกัน ต้นทุนจะอยู่ที่ 40 บาท 30 สตางค์ต่อสูตร 1 สูตรทำได้ 8 ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ 5 บาท 4 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันแนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าถุง ค่ากล่อง ค่าจีปาถะอื่นๆ ถ้าจะขายขายกี่บาทดี เป็นป้าก็คงขายสักชิ้นละ 15 บาทละค่ะ ป้าขายแพงตลอดตลอด ไม่ใช่ค่ะ ขั้นตอนมันเยอะนะคะ เจ้าเมนูนี้เนี่ย ก็ต้องบวกค่าเสียเวลาเยอะนิดนึง เก็บได้นานไหม ป้าทดลองเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดามา 3 วันชิมดูยังไม่เสียเด้อ แต่เนื้อแป้งอาจจะดูแข็งๆขึ้นนิดนึง เอาละค่ะ สุดท้ายเหมือนเดิม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ